ดูคลิปนี้จบท่านจะเห็นจิตเดิมแท้ สวัสดีครับ กัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านครับ ความจริงจิตเดิมแท้มันอยู่กับเราทุกขณะจิตนั่นแหละ แต่เราไม่เคยสังเกตเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้นะฮะ ก่อนจะดูคลิปนะครับ วางนะฮะ ความรู้ที่ท่านได้จำมาได้เราเรียนมานะฮะ อยู่กับความรู้สึก ที่ไม่มีทั้งดีทั้งชั่วนะฮะ แล้วฟังนะครับ อย่าเพิ่งวิเคราะห์นะครับ ไม่ว่าจะผิดหรือถูก มันไม่มีทั้งสองฝั่งนั่นแหละ วางมันทั้งสองข้างนะ ทั้งความรู้สึก พอใจและไม่พอใจ นะฮะ ฟังไปเรื่อยๆนะครับ วางความรู้สึกความรู้ของท่านไว้ก่อน นะครับ แล้วท่านจะเห็นนะฮะ เห็นไหมครับ การวางความรู้สึกทั้งดีทั้งชั่วทั้งสองฝั่ง มันเกิดอะไรไหม ในขณะที่ไม่มีความคิดปรุงแต่ง ท่านเห็นไหม เห็นไหมครับ ในในขณะที่เราวาง ความรู้สึกทุกอย่าง จิตเดิมแท้มันจะปรากฏ ให้เราเห็น เห็นไหมครับ ในขณะที่เราวางทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะไม่มีอะไรตั้งแต่แรก นั่นแหละ ไม่ต้องหาภาษาไม่ต้องหาคำอธิบาย เห็นไหมสภาวะที่มันไม่มีอะไร เห็นไหมครับ แน่ ก็ไปหากันอีก เห็นไหมไอตอนที่หานั่นแหละ มันไม่มีอะไรเนี่ยไอตอนที่กำลังหานั่นมันมีแล้ว เห็นไหม ไม่ต้องตั้งคำถาม ไม่ต้องคิดหาอะไร เห็นไหม จิตเดิมแท้ปรากฏ เห็นไหม ความคิดกำลังเกิด เรา อยู่กับความว่างไม่ได้ ตลอดไปนะครับ เพราะอะไร เพราะเรายังไม่ตาย เห็นไหมฮะ แต่ พอเราหยุดใช้ความคิด ความว่างมันจะปรากฏนะฮะ เห็นไหม สังเกตเห็นไหม จิตเดิมแท้มันจะปรากฏให้เราเห็น เราเคยสังเกตเห็นไหม ในขณะที่วางความดีความชั่ว วางความรู้สึก มันมีอะไรเกิดขึ้นไหม แล้วจะไปแสวงหาอะไรที่ไหน เห็นไหมไอ้ตัวที่มันสงสัยกำลังตั้งคำถามเห็นไหม ตอนไม่ตั้งคำถามมันมีอะไรไหม ก็มันเป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้ว พอเข้าใจใช่ไหม แล้วจะต้องไปหาอะไรที่ไหนไหม จะต้องไป ปฏิบัติอะไรมากมาย ก็อยู่กับนี่แหละ การภาวนา ภาวนามาตั้งแต่เกิด ตั้งแต่ตื่นนอนยัน เข้านอนนั่นแหละ การภาวนาก็คือการรู้สึกตัวนั่นแหละ การมีสตินั่นแหละ ต้องไปหาอะไรไหม ขออภัยนะพอดีเนื่องจาก เหมือนจะรู้สึกเหมือนจะเป็นหวัดนะครับ คัดจมูก มันก็เป็นอาการของขันธ์นะ นี่ก็คือ สิ่งที่มันปรากฏมาให้เราเห็นก็คือเวทนานั่นแหละ แค่นั้นเอง ไม่มีภาษา คำว่าภาวนาก็แค่ เป็นสมมุติภาษาซึ่งเป็นสภาวะ แต่สภาวะ ของความเวทนานั่นน่ะมันไม่มีภาษาหรอก มันเป็นแค่สภาวะ เป็นแค่ความรู้สึก นะ เห็นไหมจิตเดิมแท้ปรากฏไหม คำว่าจิตเดิมแท้ก็เป็นแค่ภาษา แต่สภาวะที่มันปรากฏ ในขณะที่เราไม่ได้คิดอะไรเลยนั่นแหละ คือจิตเดิมแท้มันปรากฏ เคยระลึกรู้เห็นไหมนั่นแหละ แล้วก็ไม่ต้องไปพยายามที่จะเห็นด้วย มันจะมาปรากฏให้เราเห็นเองนะ ร่างกายหรือขันธ์ห้า ก็แค่อาการรับรู้ ส่วนไอ้ตัวจิต มันไม่ได้เกี่ยวกับขันธ์ห้าเลย เคยสังเกตไหม นั่นนะ นะฮะ แม้จะเจอไม่ชัดเจนในวันนี้ก็ พอรู้แล้วคร่าวๆใช่ไหมครับ พอเข้าใจคร่าวๆเกี่ยวกับ จิตเดิมแท้ ในขณะที่เราวาง ความรู้อะไรทุกอย่างที่เราได้เรียนมา มันไม่มีอะไรเลย แต่เดี๋ยวมันก็มีอะไรมากระทบให้เราเห็น เพราะอะไร เพราะมันยังไม่ตาย มันมากระทบทาง อายตนะนั่นแหละ ตาหูจมูกลิ้นกายนั่นแหละ มันก็ไม่มีเรา เป็นผู้รู้ใช่ไหม เป็นผู้เห็นใช่ไหม กระบวนการทำงานมันทำงานของมันเองเลย คลิปนี้ก็ขออนุญาตสั้นๆแค่นี้นะครับ เนื่องจาก คัดจมูกนะครับ ก็ขออภัยนะครับ แต่ก็อยาก มาแบ่งปันนะฮะ เพื่อให้ท่าน ได้เข้าใจเรื่องจิตเดิมแท้ นะ ความไม่มีอะไรตั้งแต่แรกนั่นแหละ เหมือนที่ผมบอกอะ วาง ความรู้วาง สัญญาเก่าๆสัก ชั่วขณะจิตหนึ่ง ท่านจะเห็นว่ามันไม่ได้มีอะไรเลย นะครับ นี่แหละฮะ ธรรมะไม่ต้องไป จำอะไรให้มันมากมาย มันสังเกตเท่านั้นเอง นะฮะ หรือก็คือความเพียรนั่นแหละนะฮะ ไม่ได้มีอะไรหรอกธรรมะ เป็นเรื่องง่ายๆนะ ไปเถียงกันไปไม่จบไม่สิ้นนะธรรมะ เถียงกันเพื่อเอาชนะไม่จบนะมีแต่จะหลง หลงสัญญาหลงความรู้ไม่จบครับ ธรรมะคือ ต้องทิ้งตรงนี้นะฮะ ตอนที่ไม่ได้มีสัญญาท่านไม่ ตอนไม่ได้ท่านที่ไม่ได้จำไม่มีสัญญาท่านก็ไม่มีอะไรหรอก นั่นแหละคือสภาวะ พอมีสัญญาปุ๊บก็หลงขันหลงสังขาร หลงสัญญา ก็เลยไม่เข้าใจนะ คลิปนี้ก็ขอให้ ท่านพบเจอนะจิตเดิมแท้ ที่บริสุทธิ์นะฮะ เมื่อท่านเจอจิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์นะฮะ ความเป็นพุทธะหรือ สติที่มัน สมบูรณ์มันก็จะเกิดนะฮะ ความเป็นพุทธะคือ ความที่มีสติสมบูรณ์นั่นแหละไม่ได้มีอะไรที่มันวิเศษเลยนะครับ สิ่งที่มันวิเศษคือ เราไม่สงสัยอะไรแล้วเราหมด หลงหมดสงสัยเท่านั้นนะฮะ นี่คือสิ่งที่มันอัศจรรย์ นะครับ แค่นั้นแล้วก็กลับมาเป็นคน ธรรมดานะ ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชไม่มีอะไรเลย ตราบใดที่ยังมีฤทธิ์มีเดชอยู่ก็ยังมีตัวมีตนอยู่นะครับ สิ่งที่พระพุทธองค์ชี้ก็คือ ชี้ให้เห็นก็คือความ ไม่มีอะไรเลยนั่นแหละ คือความบริบูรณ์ของจิตนะครับ ความสมบูรณ์ คลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับดูแลสุขภาพนะครับ อากาศเย็นนะครับ ขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับสวัสดีครับ